ดีกัน <laughs> มีคนมีคนมาถาม มีคนส่งข้อความมาถามเต็มเลย
เออ
ยินดีด้วยนะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่
บอกอะไรบอกบอกบอกตรงนี้เลยค่ะ
ก็บอกไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นแค่พ่อแม่ที่ดี แล้วก็พาเด็กๆไปเที่ยวกัน ไม่มีอะไรค่ะ
ให้ให้ลูก
ก็พอเราเห็นรอยยิ้มของลูกๆอ่ะเราก็มีความสุขมากๆอะค่ะ
อืม เออ
คือเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราได้เห็นลูกๆมีเสียงหัวเราะ
เออ
แล้วก็การที่ลูกเราได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีความสุข
เขามีความสุข
อืม
เขายิ้ม เขานอนกอดกันอะไรอย่างเงี้ย พอมันพร้อมหน้าพร้อมตา เด็กๆก็แฮปปี้มาก ใช่ค่ะ ก็คือทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่
อืม
ที่ดีให้กับลูกๆ ในฐานะตอนนี้อาจจะยังลง detail อะไรเยอะมากไม่ได้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าณความสัมพันธ์ณเวลาเนี้ยมันค่อนข้างจะดีมากค่ะ เวลามีเรื่องอะไรหรือว่าอะไรก็ตามแต่ คือไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ทุกๆอย่าง เราต้องปรึกษากันตลอดเวลาค่ะ
อืม
แล้วก็ร่วมร่วมตัดสินใจด้วยกัน
อันนี้คืออืม
ความเป็นพ่อคนความเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ มันก็ยังคุยกับคุณป๊อปอยู่แล้วค่ะว่า
เออ
<laughs> ยังไงเราก็ต้องคุยกันเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะคือณตอนนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อะ
เออ
เราไม่ได้สนใจว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตหรือว่าจะมีใครมาชื่นชอบเราอะณตอนนี้สิ่งที่เราสนใจก็คือที่สุดก็คือเรื่องลูกกับตัวเราเองอะที่ที่เราอยากจะโฟกัส ฉะนั้นเราจะไม่ไปวุ่นวายหรือถามคุณยุเลยว่า คุณยุนี่คือใครส่งมาหรอเพราะไม่งั้นอะเราจะต้องถามทุกวันทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยหรอ
ๆโอ้แสดงว่าได้ทุกวันได้ทุกอาทิตย์เหรอ
โอ้ได้ทุกอาทิตย์ทุกวันเลยเหรอ
แม่
แม่หลุดแล้วค่ะ เที่ยวเลยค่ะพี่เป้ยจ๋า
กลับมาจากเกาหลีแล้วเป็นไงล่ะแม่
ค่ะ
ยังไงคะทริปนี้
ก็เป็นทริปที่พาลูกๆไปเที่ยวค่ะ
เออครบพร้อมหน้าพร้อมตา
Family Trip
เป็น Family Trip ค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
เป็นแผนไว้อยู่แล้วนานหรือยังไงคะพี่เป้ย
เป็น plan ไว้อยู่แล้วค่ะอือฮึ
เป็นไงครับพอพอได้ไปใช้ใช้ชีวิตกับลูกๆเวลากับครอบครัวให้ให้
เออ
ก็พอเราเห็นรอยยิ้มของลูกๆอ่ะเราก็
ลูก
อืม
มีความสุขมากๆอะค่ะ
เออ
คือเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราได้เห็นลูกๆมีเสียงหัวเราะ
เออ
แล้วก็การที่ลูกเราได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีความสุข
เขามีความสุข
อืม
เขายิ้ม เขานอนกอดกันอะไรอย่างเงี้ย แค่เนี้ย
ๆให้กี่วัน
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
โอ้
อืม
เด็กๆก็คือสนุกสนานมาก
สนุกค่ะ เด็กๆแฮปปี้มาก คือปกติเขาจะชอบไปอีกประเทศหนึ่งอะค่ะ
เออ
แต่ครั้งนี้ก็คือไปไปในที่ที่คุณป๊อปบอกว่า เอ้ย ไปประเทศนี้ดีกว่า เขาก็โอเค
อ๋อ
ก็เลยยอม แล้วก็ปรากฏว่าคือพอมันพร้อมหน้าพร้อมตา เด็กๆก็แฮปปี้มาก
เออ
ทริปเนี้ยคุยกันนานแค่ไหน
นานแค่ไหนนะวางแผน
น่าจะช่วงประมาณต้นปีนะคะ
อืม
ช่วง ช่วง ช่วงประมาณมีนาค่ะ
ไปแล้วคือแบ่งแบ่งหน้าที่กันยังไงอะคะพี่เป้ยแบบว่าเออดูแลลูกกันคนละคนเลยหรือคอยประกบหรือยังไงหรือทำหน้าที่เหมือนปกติ
พี่โปรดจะนอนห้องคุณป๊อป เป้ยจะนอนกับปริน
อ๋อ
อ่าฮะ ก็
อ๋อ
ก็ ก็ช่วยกันนะคะ อย่างคุณป๊อปก็ ก็ดูแลในส่วนของพี่โปรดไป เออ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ของเป้ยก็ดูแลของน้องปริน เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอถึงเวลาทานก้า ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็มารวมตัวกันแล้วก็
อ๋อ
เออ จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณป๊อปก็ตามมาเจอ เออ อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อ๋อ
แต่ก็คือเป็นทริปส่วนใหญ่ ความสุขของลูกๆเลยใช่ไหมคะทั้งคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ เป็นความตั้งใจของเป้ยกับคุณป๊อปอยู่แล้วค่ะ ที่ที่เราอยากให้แบบเหมือนมีทริป
อืม
family แบบนี้บ่อยๆ
เออ
มันจะเกิดอีกครั้งก็อีกสองครั้งก็คือไปปลายปีก็คือช่วงธันวาที่จะไปญี่ปุ่นไปสกี แล้วก็ช่วงกุมภาก็
อ๋อ อันนี้คือคุยกันไว้ว่าอย่างน้อยมันต้องมีสักเดือนละครั้งที่ได้เป็นทริปครอบครัวหรืออะไรไหมคะพี่เป้ย
มันจะเป็นช่วง ช่วงจังหวะมากกว่า อย่าง อย่างที่ผ่านมาเป็นช่วงที่น้องๆปิดเทอม
ค่ะ
ก็เลยพาไปค่ะ
ได้คุยกันเยอะขึ้นไหมคะพี่เป้ยค่ะพอ กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ย
<chuckles> จริง เอาจริงๆก็แทบไม่ได้คุยอะไรนะคะ เป็นแซวๆกันมากกว่าค่ะ
เออ เออ
ไม่ได้คุยลงรายละเอียดอะไรมากอะค่ะ เพราะว่าจริงๆ
อืม
อย่าง อย่างที่บอกคือก็แยกกัน แยกกันห้องนอน เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเจอหน้ากันก็เหมือนก็มัน
อ่าฮะ
ก็ ก็พร้อมหน้ากันสี่คนนะคะ ถ้าจะให้มานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้คุยอะค่ะ
ตอนตอนอยู่ด้วยกันในทริปเราก็โอเคใช่ไหมคะความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมันก็แบบเหมือนกับก็ต่อกันติดใช่ไหมเหมือนว่าแบบเออ
เออ
โอเคค่ะ มัน มันไม่ได้เกี่ยวกับอยู่ในทริปอะค่ะ ทุกวันนี้ ปัจจุบันทุกวันนี้ก็ มันก็รู้สึกโอเคมากๆอยู่แล้วค่ะ
ก็เป็นเหมือนก็คือทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดเพื่อลูก
ใช่ค่ะ ก็คือทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่
อืม
ในนะวันนี้
ที่ดีให้กับลูกๆ
ในนะวันนี้ที่เป้ยกับพี่ป๊อปคือคุยกันในฐานะเพื่อนหรือว่าแบบคุยกันยังไงบ้าง
ในฐานะตอนนี้อาจจะยังลง detail อะไรเยอะมากไม่ได้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าณความสัมพันธ์ณเวลาเนี้ยมันค่อนข้างจะดีมาก อือฮึ
อืมคือเหมือนก็ตกลงกันว่าอย่างน้อยหน้าที่พ่อกับแม่คือทุกคนสองคนต้องรับผิดชอบกันให้เต็มที่อย่างนี้ใช่ไหมพี่เป้ย
ใช่ค่ะ ก็ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ เพื่อลูกของเรา
เหมือนว่ายังปรึกษา
เออ
มิตรภาพของพี่เป้ยกับพี่ป๊อปมันยังมันยังมันยังดีมันยังไปต่อได้
อืม
ในในมุมนี้มิตรภาพ
ความเป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยพี่เป้ย
ภาพความเป็นเพื่อนความ
มิตรภาพ เอ่อ ใน ในช่วงระหว่างนี้ที่เราคุยกันปรึกษากัน หรือว่าในฐานะพ่อกับแม่เนี่ย เอ่อ มันโอเคอยู่ค่ะ เอ่อ มันดีค่ะ มันดีมากๆค่ะ
การตัดสินใจในฐานะพ่อกับแม่คือเราก็ยังตัดสินใจร่วมกันว่าแบบเอ้ย ชีวิตอนาคตลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะ เวลามีเรื่องอะไรหรือว่าอะไรก็ตามแต่ คือไม่ว่าจะเป็นการ เรื่องการเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ทุกๆอย่าง เราต้องปรึกษากันตลอดเวลาอะค่ะ
อืม
แล้วก็ร่วม ร่วมตัดสินใจด้วยกัน
อันนี้คือต้องคุยแสดงว่าก็ยังต้องมีการคุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมพี่เป้ยเพื่อแบบเรื่องลูก
แน่นอนค่ะ ความเป็นพ่อคน
อืม
ความเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ มันก็ยังคุยกับคุณป๊อปอยู่เลยค่ะว่า
เออ
ยังไงเราก็ต้องคุยกันเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีเรื่องรายละเอียดของลูกที่มันอีกเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้เขาก็ยังเด็กอยู่
ค่ะ อืม
ใน part ต่อๆไปที่เขาจะต้องโตขึ้นน่ะมันไม่มีวันที่แบบฉันไม่ปรึกษาเธอเธอไม่มาถามว่าความเป็นอยู่ของลูกเป็นไงมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันมันปฏิเสธไม่ได้ฉะนั้นมีการพูดคุยกันตลอดเวลา
อ่า
ลูกยังไงพี่ป๊อกก็ต้องเกี่ยวข้องพี่ป๊อก
แน่นอนค่ะเพราะเขาเป็นพ่อของลูกค่ะ
อืมมีแบ่งเวลาแบ่งวันอะไรกันงี้ไหมพี่
แต่แต่ในมุม
ไม่มีแบ่งเวลาค่ะคือคือหลักๆอ่ะลูกจะอยู่กับเป้ยอยู่แล้วเจ็ดวันถ้าคุณป๊อปสะดวกเมื่อไหร่คุณป๊อปก็จะแวะเข้ามาหาลูกอะไรอย่างเงี้ย
เป้ย
แต่ในมุมหนึ่งคนก็ชมเราในแง่ที่ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถออกทริปด้วยกันได้ไปทริปด้วยกันได้เจอกันได้สปิริตความเป็นพ่อแม่ดี
อืมสปิริตอะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะอืม
พี่เป้ยก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะ
มันเหนื่อยเหรอแม่ มันเหนื่อยเหรอ
ก็มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่กว่าจะอยู่ๆก็จะมีแบบในช่วงภาวะแบบสภาวะที่เป็นอารมณ์แบบนี้หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นในรูปแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแต่ว่าแต่ว่าพอมันถึงเวลาแล้วอะอยู่ๆมันก็ทำได้
อืม อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกัน
เออ
ถ้าจะทำได้
อะไรที่มันทำให้เราก้าวข้ามผ่านทุกอย่างมาเพื่อที่จะแบบว่าให้มันเจอจุดตรงเนี้ยที่มันดีที่สุดสำหรับลูกเราเงี้ยครับพี่เป้ย
อย่างเป้ยเคยสัมภาษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกแล้วแล้วความรู้สึกมันก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ฉันจะถามเป้ยว่ามันยากไหมเอออะไรอย่างเงี้ยของเป้ยใช้เวลาค่ะ
แต่หนูเชื่อว่าถ้าในใจมันก็ต้องมีเรื่องอะไรอีกมากมายกับ
เรื่องเรื่องอะไรที่มันไม่ดีตอนนี้ไม่มีอยู่ในหัวเป้ยเลยเป้ยแทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
เออ
เป้ยกลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้เป้ยยิ้มแล้วหัวเราะแล้วก็
อืม
เห็นเขามีความสุขเป้ยก็มีความสุข
แสดงว่า
เออ
คือตอนนี้มันคือความปรารถนาดีที่เราอยากจะให้เขาเจอและเป้ยก็เชื่อว่าตัวคุณป๊อปเองก็ปรารถนาดีที่อยากจะให้เป้ยกับลูกๆก็มีความสุข
ทุกอย่าง แสดงว่าทุกอย่างถูกเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมคะลงตัวอะไร
อืม
เอออันนี้ยังอาจจะยังไม่เรียบร้อยอืม
แต่พี่เป้ยได้ไปอ่านคอมเมนต์ไหมคะพอเราลงภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์
แต่ภาพมัน มีคนมาชื่นชมมาแบบ
ว่าแบบ
คอมเมนต์อยากให้ดีกัน <laughs> มีคนมีคนมาถามมีคนส่งข้อความมาถามเต็มเลยยินดีด้วยนะ
เออ เออ
<laughs> ไม่ใช่
บอกอะไรบอกบอกบอกตรงนี้เลยค่ะ
ก็บอกไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นแค่พ่อแม่ที่ดีแล้วก็พาเด็กๆไปเที่ยวกันไม่มีอะไรค่ะ
มีคนมาเชียร์เยอะไหมพี่เป้ย
แรงเชียร์พวกเนี้ยเออมีคน
เชียร์เยอะมากค่ะทุกคนอยากเห็นภาพนั้นกลับมา
แต่ความสวยเราก็เราความสวยเราก็จึ้งอยู่นะแม่กลับมาจากเกาหลีได้ข่าวมีดอกไม้มาจากไหน
เดี๋ยวนะมันอยู่ๆเปลี่ยนคำถามไปงงมาก
ใช่
คือจริงๆไอ้เรื่องดอกไม้เนี่ยมันมันเป็นเรื่องประจำอยู่แล้วที่ที่จะมีคนฝากคุณยุผู้ผู้ช่วยเป้ยมาให้เอออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่มีอะไรอะค่ะมันอาจจะมีคนที่ชื่นชอบเราหรือเป็นแฟนคลับเราส่งมาให้เราเอออะไรอย่างเงี้ย
หมายความ แสดงว่ามีเนื้อหอมอยู่กันตอนนี้หนุ่มตามจีบอยู่อะค่ะพี่เป้ย
เป้ยเป้ยไม่ได้ไปลง detail กับคุณยุว่าใครส่งมาให้หรือเขาชื่ออะไรอะ
ดอกเป็นดอกไม้ศาสนาได้เหรอแม่
เออ
ก็คุณยุบอกว่าเขาคือผู้หวังดีที่อยากจะส่งมาให้เราตลอดเวลา
แล้วเราไม่ทราบเขาเลยเหรอคะว่าแบบเจ้าของเขาคือใครอ่ะเขาส่งมาตลอดอย่างเงี้ยแม่
คือ คือณตอนนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อะ
เออ
เราไม่ได้สนใจว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตหรือว่าจะมีใครมาชื่นชอบเราอะณตอนนี้สิ่งที่เราสนใจก็คือที่สุดก็คือเรื่องลูกกับตัวเราเองอะที่ที่เราอยากจะโฟกัสฉะนั้นเราจะไม่ไปวุ่นวายหรือถามคุณยุเลยว่า คุณยุนี่คือใครส่งมาหรอเพราะไม่งั้นอะเราจะต้องถามทุกวันทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยหรอ
โอ้แสดงว่าได้ทุกวันได้ทุกวันนี้เหรอ
โอ้ได้ทุกอาทิตย์ทุกวันเลยเหรอ
แม่
แม่หลุดแล้วค่ะ
ไม่เอาเป็นว่าเราก็เราก็จะไม่ถามเราถ้าถามบ่อยแล้วมันไม่เอาคือเราไม่ได้สนใจเอาเป็นว่าเราไม่ได้โฟกัสเออจบ
เออ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้มาแสดงตัวกับเราถูกไหมพี่เป้ย
เขาฝากคุณยุมาบอกว่าเป็นผู้หวังดีแล้วก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบเราปรารถนาดีๆให้เราเจอสิ่งที่ดีๆ
มีคนเดียวหรือมีหลายคนนะคะเวลาส่งมา
ต้องถามคุณยุอะค่ะ คุณยุจะเป็นคนรับดอกไม้แล้วพอเป้ยเออได้รับอ๋อมีคนส่งมาให้เป้ยก็ให้คุณยุต่อ
อ๋อหมายความว่าได้ได้ได้มาทุกวันนี่คือพี่เป้ยก็ไม่ได้กลับบ้านเหรอฮะหรือว่าไง
คือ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 เรามีความรู้สึกว่าเราก็เอากลับบ้านบ้างบางช่อเอาไปประดับเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเอามาไว้ทุกวันมันก็
เออ เอออุ๊ย
รับมานานแค่ไหน น้อยใจหรอ
ก็ตั้งแต่ที่มีข่าวว่าโสดเหรอ
โอ้
ใช่ป่ะพี่ยุใช่เปล่ายุตั้งแต่มีข่าวว่าโสดปะเออ
เออ อุ้ยแสดงว่าเขาเขารอแสดงว่าเขาก็รอเรามานานเหมือนกันนะ
ก็สรุปว่าเราสวยเราเนื้อหอม
ไม่รู้ไม่ได้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่ตามหาเพราะว่าขอบคุณฝากคุณยุไปบอกขอบคุณเอออะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าณช่วงจังหวะนี้อาจจะแบบยังไม่ได้พร้อม
เราไม่ตามหาเลยเหรอครับพี่เป้ย อืม เออ
ต้องถามคุณยุเพราะคุณยุเป็นคนเจอ เป้ยไม่รู้เลย
ก็คือต้องฝึกความอดทนเขาไปก่อนนะแม่เนาะถ้าเขาอดทนรอเราไหวก็ก็ต้องรอ
ถ้าเกิดเขาเขาเขารอได้ก็ก็ดีค่ะ
เออ
ก็ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆไม่รู้
อะไรที่จะทำให้เป้ยใจอ่อนได้ ใจอ่อนในการเปิดใจผู้หวังดี
คือณตอนนี้ถ้าสิ่งที่คิดได้อะ เป้ยอยากได้ความรักที่มันปลอดภัยที่สุดอะเข้าใจเป้ยใช่ป่ะคะ
อืม
แต่ว่าแต่ก็อย่างที่บอกไม่ยังไม่ใช่จังหวะนี้ค่ะอืม
อื
อ
มโอเคืเพราะฉะนั้นประกาศครั้งนี้เลยว่ายังไม่เปิดใจนะคะ
ม
เออ
อุ้ยทำไมไม่บอก อุ้ย
เอ้าแม่ยังไงล่ะ
อุ้ย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ